เปิดกันเป็นทางการครับผม BADBALL Challenge ครับผม
ต้องพูดอะไรที่ทำให้น้องๆเขาดีใจเสียงเขาจะได้ดัง ใครอยากให้พ่อพี่ยักษ์ตายขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณมากขอบคุณพี่ยักษ์คงจะภูมิใจ
ไอสัตว์เต็มศาลาแน่นอนไม่มาเยอะขนาดนี้
บอดี้สแลมเล่นเปิดด้วยงานศพพ่อ
ทีมอะไรครับพี่ต้า
นางฟ้า
อ๋อ
จะถ่ายคลิปกันแดด เดี๋ยว ตลกหลังให้น้องหลัง
เดี๋ยว
กันแดด
เดี๋ยว
ขอโทษ
สัมภาษณ์น้องเขา
สัมภาษณ์น้องเขาเอาไม้ให้น้องเขาหน่อย ท้องเอ้ยท้องกูอืดกูจะขยับเข้าไป
จังไรมากเลยแค่ที่สกปรกอ่ะ โอ้ยน้อง
น้องอย่าลูบอย่างนั้นมันน่าเกลียด อย่าลูบไปอย่างนั้นมันน่าเกลียด ออกทีออกที
เจ็บหลังเลยแล้วเหรอ
เจ็บ เนี่ยสมมติน้องลองจับไม้นะจับ พี่ว่าพี่ถือให้น้องพูดอย่างเดียวดีกว่าชื่ออะไรครับผม
นุ่นค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
18ค่ะ
โอ้ย รอดแล้วเดี๋ยวอันนี้ยังสู้ได้ในศาล
อาจจะ18เมื่อวานก็
ยังสู้ได้
แนน
คุกกูก็ยอม
อายุเท่าไหร่ครับอายุ20สบายรอดแล้วไอ้ตั้ม
ค่ะ
พาไปมอมร้านเหล้าได้
mark ไว้ mark ไว้ก่อนคนนี้รอด
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อยูมิค่ะ
ยูมิคณะเคยดูอยู่
อันนั้นหนังโป๊
เอาเหรอ
หนังโป๊
อ๋อไม่ขอโทษทีอายุเท่าไหร่ครับผม
19ค่ะ
19ชื่ออะไรครับผม
ยูทิปค่ะ
ยูทิป
น่าเอาไปป้ายแก้มจริงๆเลย
อ๋อเหรอมันชื่อนั้นอ่ะกูไม่รู้จักอายุเท่าไหร่ครับผม
20ค่ะ
อายุ20โอ้โห อายุเท่าไหร่ครับผมชื่ออะไรก่อนดีกว่า
ใจเย็น
ไอซ์ค่ะ
กูอยากดูดไอซ์ว่ะ
มันเป็นยาเสพติด
อ๋อ
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี
อยากดูน้ำแข็งก็อายุเท่าไหร่ครับผม
21ค่ะ
21
โอ้ย21สบายเลี้ยงหมากูได้แล้ว
มีหน้าแก่กว่าใครเพื่อนเลย
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อพิมพ์อายุเท่าไหร่ครับ
19
19
19ที่ยังอยู่ในเกณฑ์
คนนี้ชื่ออะไรครับผม
ตาเตอร์ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุ 30 ค่ะ
โอ้ยลบไปเลยอีห่ามายืนในสีเปื้อนโอ้โห
กูก็เขิมกันเลยชิบหาย
สวยพอไหมพอแล้วตะโกน
เจ
ตะโกนทำไมไม่รู้กูนึกไม่ออกไปเลยเก็บ
Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down.
นี่เอาง่ายๆพยายามปาไม่ได้ก็ไปเอาธงแล้วกลับมาฝั่งเราก็ชนะ แต่ถ้าใครเอาธงไม่อยู่โดนปาเนี่ยก็ต้องวางธงทิ้งไว้ตรงนั้นเข้าใจไหมครับไม่เข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวพ่อใกล้ๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงตีรถพารากอนแม่งเลิกบุรีกลับมา
ไม่ใช่
อะไร จะเรียนรู้เฮียอะไรนักหนา
โตเป็นควายแล้วไม่รู้หัดศึกษาไอ้คุย
ไอ้พวกนั้นแม่งมีลูกมีเมียหมดแล้วน่าสงสารเหลือเกินก็มีพี่แต่โมมันตั้มเนี่ยที่แบบว่ายังไอ้นี่อยู่
นี่
ไปเลย
เอ้าเฮ้ยโอ้ยโอ้โหไป
ไอ้ห่าคดีเก่ายังไม่เคลียร์เลยนะโอ้โหเฮ้ย
บัตรอยู่ไหนบัตรอยู่ไหนบัตรอยู่ไหนวางไว้หน้าห้อง บัตรอยู่ไหน
สวัสดีครับ วันนี้ได้มามีโอกาสแข่งกับเขานะครับนั่นก็คือเฟสเฟ่ครับผมพวกเราวางแผนกันอย่างดีแล้วนี่ อันนี้คุณสื่อผมก็เคเป็น runner
วิ่งตัววิ่งคุณเชียง
อ่ะคุณเป็นอะไรโอ้ยคุณเป็นอะไรแข่งเกอร์แข่งเกอร์มันมีประโยชน์มันโดนปามันก็ต้องออก
ต้องข่มแบบเสียงดังให้เขากลัว ไหนลองดิ
นี่เดี๋ยวต้องใช้แผ่นมันยาหยีไอ้วิ่งออกไปปุ๊บโดนปาปุ๊บ
เออ
อยู่นิ่งๆนะเอาหน้าขึ้นดินเลยนะให้หายใจไม่ออกเลยนะ
นี่อยากให้เขาตายใช่ไหม
นี่คือวิธีการฆ่าเมียแบบ โอเคผมว่าพร้อมแล้ว
ทีมเราพร้อมแล้วไหนลองบอกเฟสเฟ่เดี๋ยวเป็นยังไงสู้เราได้ไหมจ้ากระจอกเฮียส้นตีนแม่ กากกาก ผมว่าไม่แข่งเลย
เดี๋ยวทัพทีมแจมด้วย
ขอ replay แป๊บเมื่อกี้มาอย่างนี้เลยสมมติว่าหมอเป็นตั้มเป็นทัพทีมทัพทีมเดินมาแล้วทำไง
เอาภาพ slow อีกรอบ
ไปดูใน YouTube เอาแล้วกัน
Drop the bomb. Drop the bomb, bomb. Drop the.
ยังดีไม่พอช้าไปทั้ง
เอาละดันกูมาที่หน้าทีไรกูโดนทุกที